ครับมากับพ่อใหญ่ครูแก่ครับผมสวัสดีครับมากับพ่อใหญ่ครูแก่ครั้งนี้นะครับเด้อมาหมองของเที่ยวนะครับสถานท่องเที่ยวหมองนี้เป็นของเอกชนนะครับเด้อ ก็มาเบิ่งผ่านมานะครับมาเบิ่ง นะครับเป็นสวนเห็นสวนก็เลยจอดเบิ่งนะครับ เป็นสวน สวนสวนก็มีดอกไม้แหละครับเนาะเป็นบรรยากาศ นะครับ บ้านสวนริมมูลนะครับบ้านสวนริมมูลนะครับริมมูลก็หมายถึงริมแม่น้ำมูลนั่นเองเนาะเดี๋ยวนี้ครับ จากร้อยเอ็ดครับผมหนองพอกร้อยเอ็ด ครับ ตามนี้นะครับเด้อตามถนนหนทางนะครับ โอ้นี่ครับเพิ่นเฮ็ดมาจากปีหนึงครับหม่องนี้
จ้าปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีหนึ่งแล้วเนาะเพิ่งได้ปีแรกทีนี้เนาะ
จ้า
ในที่กี่ไร่นั่น
ร้อยค่ะ
ในที่ร้อยไร่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวนี้ยังเป็นสวนดอกไม้อยู่ใช่ไหมครับหรือเป็นยังไง
จ้าเป็นสวนดอกไม้จ้ะ
ต่อไปจะเป็นยังไงมีดอกไม้ทั้งหมดบ่อนาคตต่อหรือยังไง
ก็จะมีสระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำ
จ้าแล้วก็จะมีรีสอร์ทอะไรของแกก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆจ้ะ
เดี๋ยวเพิ่งจะเพิ่งปีหนึ่งเนาะเพิ่งจะเริ่มต้นเนาะ
จ้า
เดี๋ยวนี้เขามาเบิ่งตามนี้ก่อนมามาดอกไม้ดูมาดอกไม้ก่อนนะครับอยู่ริมมูลนะครับเบิ่งตามนี้นะ
จ้า
ก็เรื่องเริ่มต้นไปเรื่อยนะครับเพราะว่าสิ่งธรรมชาติมาเบิ่งเขามาเบิ่งความสวยงามนะครับเนาะ นะครับ เบิ่งพี่น้องบ้านเฮา อยู่ในหม่องจังนึงเนี่ยก็ พอสวยก็งามมันแห้งมันแรงมันก็ดูกับบ่เพิ่มตามาดูในตามนี้เนาะนี่ครับเนาะ เป็นหิน ครับเนาะ บ้านสวนนะครับบ้าน สวนริมมูลนะครับบ้านสวนริมมูลเป็นหิน เพื่อครับ นะครับเนาะเบิ่งไปตามนี้นะครับเด้อ เป็นของเอกชน จัดไปตามนี้นะครับเนาะ เป็นผ้ายางไปเบิ่ง เป็นดอกไม้ทุกคนนะครับเด้อเบิ่งน้ำดอกไม้เป็น เอาไปชมบ้านตามนี้ ดอกไม้กำลังปลูก อ๋อดอกเหลืองๆดอกไม้นะครับ อืม สะพานไป อันนี้เป็นบึง สะพานไปตามนี้นะครับเนาะ บัวนะครับบัว เออกำลังเป็นบัวแถวๆนี้ กำลังจัด บัวสี เป็นบัวสายพันธุ์ต่างๆนะครับกำลังจะลง เป็นสวนดอกไม้ดอกกันนะครับดอกสี ของสวยงามเลยนะครับสวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม เป็นดอกไม้เมืองหนาว มีสาวๆมาถ่ายรูป
เอา มานั่งก็ได้แล้วรูปนึง
อืม
ห้าก้นนะก้น
อืมสาวๆสวยๆเลยกับดอกไม้เข้ากันเข้ากัน ดอกไม้สีแดง
โอเค
ดอกอะไรเนี่ยเขาเรียกฮะ
ดอกคริสต์มาสค่ะ
ดอกคริสต์มาสหรือ
นี่คือคริสต์มาสนะคะป่าคริสต์มาสวันนี้ได้มา
โอ้ เป็นต้นต้นคริสต์มาสเป็นดอกไม้
เที่ยวที่บุรีรัมย์นะคะสวนคริสต์มาสอยู่สู่สตึกอยู่อำเภอสตึกนะคะ
อื ม อาจจะเลมอน อ่าเลมอนเนาะ ต้นคริสต์มาสด้วยครับแล้วต้นแบบนี้เลย อืมก็เลยว่าเป็นสวนคริสต์มาสเนาะออกหน้านี้เนาะมันเหมือนงานคริสต์มาสนะครับ อยู่ที่สวนริมมูล อืมสวนริมมูลนะครับ อืม นี่ที่ทั้งหมดนี่เป็นเนื้อที่อยู่หนึ่งร้อยไร่นะครับเรากำลังเป็นห้อยเข็นมาแค่ปี ปีหนึ่งเนี่ยครับแต่ว่าต้นมันนี่ปลูกมาอย่างน้อยก็สองปีแล้วนะปีกว่าๆนั่นนี่ต้นมัน ต้นมะพร้าว อ๋อ นี่เป็นสวนดอกไม้นะครับ ตามนี้นะครับนี่ที่พัก ทางไปด้วยเนี่ยแดดร้อนจังหน่อยครับเนาะ แดดร้อนไปนิดหนึ่ง เราก็มีที่พักบางแดดร้อนก็มีที่พักนะครับเนาะ อ๋อ พุ่นครับ ว่าไกลผลเป็นริมมูลนะครับกำลังจะเฮ็ดไปเรื่อยนะครับด้วยนี่กำลังจะตกแต่งของอย่างไปนะครับเนาะเป็นเฮ็ดไปเรื่อยๆอ่านี่นี่ก็จะเป็นแถวๆนี้นะครับเนาะ อ๋อ
โอเค
อืม
เอาไปเลย
อืมใบดำนี่นะครับ ดอกต้นนี้เป็นปลาบัวมันจะเน้นหนักทั้งปลาบัวนะครับเลย เป็นบัว อ่า นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆเขาเรียกว่า สะพานบอกรักนะครับเนาะนี่เฮ็ดเป็นสะพานใหม่เข้าไปกำลังตกแต่งนะครับเนื้อที่นั่นนี่เพิ่นอาจจะลงหยังต่อไปในอนาคตไปเรื่อยกำลังปรับปรุงอยู่ครับใกล้ๆเพิ่นเป็นแม่น้ำมูลนะครับนี่ริมมูลนะครับ ครับ เน้นแบบบัวนะครับถนนไปเรื่อยตามนี้นะครับเนาะเน้นเป็นบัว บัวใบใหญ่ๆนะครับแล้วนั่งเข้าไปนั่น บ่ นมน้ำนี่หันเข้าไปนะครับเนาะ อ่า ยังไปตามนี้ครับพี่น้องเอามาเบิ่งเบิ่งกันนะครับบรรยากาศ นี่ ตรงนี้เป็นชิงช้านะครับชิงช้าคู่รักนะครับคู่รักนั่ง นะครับเข้ามา เออดอกบัวนี่ครับ สวนนี้เน้นดอกบัวแบบนี้นะครับเป็นใบใหญ่ๆนี่ นะครับดอก สีเหลืองดอกสีเหลืองนี่นะครับบ่งบอกถึง ราชการนะครับดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบนะครับเนาะ ครึ่งเสี้ยวนะครับกำลัง เอ่อมื้อนี้มาแดดนะจ๊ะมื้อนี้แดดนะครับหน้าหนาวอยู่แต่แดดนะครับนะวันคริสต์มาสนะครับ นะครับกำลังปรับปรุงทีนะครับ ดอกไม้นะครับเน้นดอกไม้นะครับ อยู่ในภาคอีสานนะครับนั่นเขตอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์หรืออำเภอริมมูลทางนี้เป็นอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ครับเกี่ยวกันอยู่หม่องนี้แหละครับเนาะ ครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ มาเที่ยวมาเที่ยวน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องมาเที่ยวอยากจะมารอภาคอีสานรอเมื่อมหา จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามจังหวัดภาคอีสานเนาะพา ครอบครัวมาถึงมาเที่ยวกันนะครับของ ของเอกชนนะครับ มองนี่ก็ มอง นั่งพักผ่อนเขานะครับเนาะ เป็นคล้ายๆกับเป็นโรงอาหารเป็นช็อปอาหาร นะครับเนาะ ครับตามนี้นะครับฮ้อนฮ้อนฮ้อน ครับบ้านๆไม่มองพักมองอย่างนะครับนอกสวนบ้านสวนริมมูล มันไปตามนี่นะครับเป็นสนาม อ่านะครับเนาะไปตามนี่ นี่ครับ เที่ยวเลยครับเด้อมันนี่ห่อนๆสักหน่อย บ้านสวนริมมูลนะ อากาศร้อนสักหน่อย เป็นสิ่งสะ นี่ก็เป็น หินนะครับ เอามา เชื่อมต่อกันนะครับ เป็นหินต่อกัน หินมาต่อกันนะครับเป็นสิ อืมครับเป็น ถ้าจะลมลมตกก็จะได้ดีนะครับเนาะมันขึ้นนะครับนี่มันแดดแดดนะ ต้นไม้ <coughs> ต้นไม้หน้าหนาว <coughs> ครับเบิ่งตามเนี่ยนะครับเนาะพี่น้องครับเนี่ยพาเบิ่งสวน ครับผมเอาพบกันอีกครั้งนะครับไปเที่ยวบอกเลยผมจะตายมาให้เบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมขอบคุณครับติดตามผมต่อไปก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ